สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Buddyfight จากชุด SBT 03-1 แล้วก็-2 นั่นเองนะครับผมเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับนะแล้วก็ของน่าจะวางจำหน่ายวันนี้ด้วยนะสำหรับร้านค้าในกรุงเทพและปริมณฑลนั่นเองนะซึ่ง Buddyfight ชุดนี้นะครับนะออกมาพร้อมกับ Vanguard อีก 2 ชุดด้วยกัน ก็คือ Vanguard 03 เหมือนกันนะครับ-1 -2 นั่นเองนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเป็น Buddyfight ก่อนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในชุดนี้จะให้อะไรมาบ้างนั่นเองนะครับโอเคไปดูกันเลย โอเคหลังจากเปิดกล่องมาก็จะได้การ์ดตามนี้เลยนะซึ่งหลังกล่องก็จะเป็นการ์ดสุ่มด้วยนั่นเองนะครับนะโอเคเป็นใบนี้นะครับ อันนี้เป็นใบโฆษณานะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปนะฮะว่าเราจะได้อะไรนั่นเองเรามาดูการ์ดในชุดที่ได้มากันก่อนนะครับตัวของ monster ใบแรกนะครับนะก็จะเป็น a p i s ครับผมเป็นไซส์2ที่นำมาเล่นกับ Lost World นั่นเองซึ่งใบนี้ก็ดีครับที่เขาบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับสามารถทิ้งการ์ดจากมือ1ใบนะฮะแล้วก็ถ้าทิ้งนะครับเปิด top 6ใบนะฮะนำ monster หรือว่าธง Lost นะครับนะไม่เกิน2ใบหยิบขึ้นมือและที่เหลือเรียงไว้ใต้กองได้นั่นเองก็เทคมีความคล้ายกับอาโกเนียเนาะแล้วก็ call ได้เพียงครั้งเดียวต่อ turn นะครับโอเค เราได้มาทั้งหมด1ใบครับเป็นฮอลโลแกรมนะครับเป็นฟอยล์นั่นเองโอเคแล้วก็จะเป็นกาก้าครับนะฮะ Gatling Mode ลงมานะครับนะเลือกใช้1อย่างแต่ถ้าลงจาก G Evo เนี่ยจะเลือก3อย่างเลยนะฮะระหว่างยิงเลือดกับทิ้งเกจคู่แข่งแล้วก็ทำลายการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่งนะซึ่งอันนี้เลือกซ้ำกันได้นะกลายเป็นแบบยิง3ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับนะก็ โอเคได้มาด้วยแล้วก็ตัวสายใหม่นะครับของ Ancient World นะฮะสายนี้แบบยืนแกร่งมากนะครับนะจอมพิชิตเซอร์บิริอสนะฮะลองไปหาดูวิธีการเล่นได้นะฮะเวทของสายเมื่อกี้เลยนะครับได้มา1ใบ Lost World นะครับนี่ฮะ แล้วก็จะเป็น monster ของมังกรโลหิตนะครับ โอ้ตัวนี้เก่งนะตัวของ Lost World นะฮะอ่านเทคหน่อยดีกว่าเขาบอกว่าเมื่อถูกทิ้งจากมือนะครับถ้าเรามีมังกรมิติบนสนามชาร์จ1จั่ว1แล้วก็ถ้ามี Lost ได้จั่วอีก1โอ้โหสุดยอดเก่งจัดแล้วก็เป็นกาดาวครับ ตัวของ Ancient นะครับสายมังกรไร้เทียมทานนะฮะโอเค โอ้ติด ฮะเวทนะครับนะเจ้ามังกรไร้อุปสรรคนั่นเอง Barrett Dive นะครับเวทของภาคีว้าวใบนี้ใบเก่งครับ Dimension D9 นะฮะก็เอาไว้ Nullify Spell ได้นั่นแหละใบนี้ฮะต่อมาเป็น Botel Gadra นะครับ โอเคเวทสายมังกรเลือดนะครับวิญญาณที่สอดประสานนะฮะ Raison Death นะครับ ฮะ D ดิไคนะครับโอเคแล้วก็ monster นะครับไซส์5นะของมังกรไร้เทียมทานนั่นเองโอเค โอ้ไซส์4นะครับของมังกรไร้เทียมทานเหมือนกัน โอเคเวทนะครับ ผู้พิชิตสวรรค์นะครับนะโอ้หยิบของได้สุดยอด แล้วอันนี้ก็จะเป็นการเลนส์ชิลนะครับใส่1 life ยกเลิกการโจมตี และนำการ์ดจากช่อง drop ของเราไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul ของมังกรเทพ item นะครับ ดาบใหญ่มังกรเทพกาบัสเตอร์นะฮะ โอเค monster ของสายภาคีนะฮะ โอเค เวทสายมังกรไร้เทียมทาน อัญเชิญสุดแกร่ง ชืบ โอเค เวทอีกแล้ว มังกรเหล็กไหลนะฮะ โอเค monster ของ Lost World นะครับ <laughs> ไม่ได้อ่านเทคนะ แต่ดูจากแบบ text และ ability นี่คือแบบโคตรเยอะ ใบนี้เก่ง วังวนอเวจีนะฮะ ใบนี้เป็นเวทลอที่แบบค่อนข้างเวอร์นะ เทคเขาบอกว่าจนจบ turn นี้การ์ดทุกใบในมือจะเสีย call cost cast cost และ epic cost หมดเลยนะครับ ก็คือแบบมีการ์ดแบบจ่าย10 gauge ก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบโคตรโกง แล้วก็ใบนี้นะครับนะของมังกรโลหิตนั่นเอง ฮะเลเซ่กาดรานะครับ โอเค อันนี้เป็นกามังกี้นะฮะ ลิง โอเค เวทลอสใบนี้ใช้งานนะฮะ เวทเซตนะครับ บอกว่าความสามารถของมังกรมิติทุกใบไม่โดนยกเลิกจากความสามารถของการ์ด และได้รับ power และ defense อย่างละ 2,000 ด้วยนะครับ แล้วก็มี skill บอกว่า act นะฮะ สามารถทิ้งมังกรมิติจากมือได้ถ้าทิ้งจะจบ turn นะครับ ความเสียหายลด 3 หน่วยนั่นเอง ฮะ หลักๆก็น่าจะการใบเนาะ monster สายภาคีนะครับ โอเค item นะฮะ โอ้ แล้วก็เป็นขวานอัศนีฟ้าคำรามนะครับ Emperor Agito นั่นเองโอ้ใบนี้น่าสนใจมาก Emperor Agito นะครับนะโหที่เขายาวมาก เขาบอกว่านำ monster ที่เป็นภาคี1ใบบนสนามนะฮะ และภาคีจาก drop รวมกันไม่เกิน4ใบเข้า soul และจ่าย3 gauge นะครับ มี Spiral D Share นะฮะ การนี้ได้รับ D ของ D Share ของการ์ดทุกใบใน soul นะครับ แล้วก็ได้รับ power 2,000 ตาม soul ด้วยนะฮะ เมื่อเริ่ม attack phase เราสามารถโม่3ใบและนำการ์ดที่มี D Share เข้าสู่ soul กี่ใบก็ได้นะฮะ แล้วก็มี Penetrate Double Attack Soul Guard แล้วก็ D Share นั่นเองโหเป็นใบที่ โหดร้ายมาก อ่ะฮะอากิโตะร่างเล็กนะครับนะ monster ภาคีทุกใบได้รับ soul guard นะครับ มี D share แล้วก็ D นั่นเองครับ เมื่อเริ่ม attack phase สามารถนำการ์ดจาก drop เข้า soul ได้นะฮะ ก็แจกเพื่อนทั้งหมดได้ soul ด้วยนะฮะ โอ้ มอนใบใหม่ครับ เล็บสลาตันวิงนะฮะ โอเค ของภาคี แล้วก็จะเป็นเวทของภาคีบอกว่าเลือก monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งจนจบ turn นี้ cri ของการ์ดนั้น-1ตาม D share บนสนามเรานั่นเอง แล้วก็จะเป็น item ใหม่ครับของสายภาคีนะฮะเขาบอกว่าถุงมือสายสัมพันธ์ Bond Glove นะครับจ่าย1 life นะฮะแล้วก็การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้มี monster ภาคีอยู่ในช่องกลาง ความเสียหายนอกจากการโจมตีเนี่ยลด1ด้วยมี D share นะครับแล้วก็ดีโอเค หมดแล้วนะสำหรับการ์ดในชุดนี้เนาะก็สำหรับชุดนี้ได้การ์ดมาทั้งหมด 38 ใบเท่านั้นนะครับนะโอเค มันเลยไปเร็วนิดนึงนะฮะอ่าฮะส่วนอันนี้เดี๋ยวเอาไว้หลังคลิปแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเรารีวิวอีกชุดหนึ่งนะครับนะเป็นชุดนี้เลยนะฮะ SBT 03-2นั่นเองโอเคไปดูกันเลย โอเค ชุดนี้ก็มีการ์ดสุ่มหลังกล่องเหมือนเดิมนะครับโอเคใบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันท้ายคลิปนะสองใบนี้ แต่เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับนะว่ามีอะไรบ้าง โอเคใบแรกนะครับ เป็นสายใหม่ด้วยอัศวินเวทมนต์นะฮะนี่ Magic Singer นะครับซิงนะฮะ ได้มา1ใบนะครับนะ เป็นหน้ากล่องฟอยล์เวทเสริมนะครับ ของสายกาก้าเมจิกและนะครับนะExamine โอ้ใบนี้เก่งคูเป้นะครับ ของคอสนั่นเองใบนี้ดีมากนะ แล้วก็เป็นเมจิแคทครับ ใส่ใน deck Magic กาก้านะครับ อันนี้เป็น Flame of Memory นะฮะ โอ้โห ชื่อโคตรเท่เลย เวทของอัศวินเวทมนต์นะครับ เขาบอกว่าจ่าย1 gauge ทิ้งอัศวินเวทมนต์จากมือ จั่ว3ว้าว จั่ว3เลยนะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เทรูคาเร่นะครับ เวทของกาก้าเมจิกนะครับจ่าย1เจ็บ1นะฮะ เลือกได้1อย่าง ระหว่างงัดดากอตและ item กับ rest การ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบนั่นเอง โอเคดียูควีนนะครับนะ นารันจาสตาฟโอเค ใบนี้เป็นร็อกเมทัลนะครับหมากรุก อันนี้เป็นเฟสลอนนะครับนะ monster ของคลอสนะฮะบลูไฮนะครับนะ ใบของมังกรเทพนะฮะ โอเค อันนี้เป็นอัศวินเวทมนต์นะครับนะฮิซุย อ่าฮะ อาซากินะครับอัศวินเวทมนต์เหมือนกันนะฮะเฮ้ยอาเท่อ่านหน่อย เขาบอกว่าเมื่อลงสนามถ้ามีอัศวินเวทมนต์ใบอื่นอยู่ชาร์จจั่วนะครับ ว้าว กาแคทนี่เอง <laughs> Droplets of Temptation นะครับอ่าฮะอันนี้ของมังกรทรงกลมฟ้านะฮะข้ามไป ไม่น่าจะได้ใช้ โอเค Ghost นะครับ ของมังกรเทพนะฮะ โอ้ art น่ารัก ชอบชอบ art สวย art สวย Jump Testa นะครับนะ จ่าย1เลือก1อย่าง ระหว่างนำ item เผ่ามังกรเทพจากกองไม่เกิน1ใบขึ้นมือและสับกับฮิว5เป็นเคาน์เตอร์ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้อาบาดาคาดาบ้า แถมตัดเวทมาให้ด้วยนะ ไม่ใช่แถมสิเขาเรียกว่ารีออกมานะครับนะ สุดยอด แล้วก็จะเป็น Tesla Life Field นะครับนะจนจบ turn นี้ critical ของมังกรทรงกลมฟ้าจะไม่โดนลดนะครับนะ แล้วก็เมื่อมังกรทรงกลมฟ้าตีฮิว1ด้วยนะครับนะ โอเค Magic Violinist Grey นะครับ สายอัศวินเวทมนต์ อ่าฮะ Magic Keyboardist Shion นะครับ โอ้ มีใจเบิร์ดนะฮะ โอเค ของเล่นของมังกรเทพนะครับนะเบียคูเรนนะฮะ โอเคไนท์ แล้วก็มีใจด็อกนะครับเผ่ามังกรเทพนะฮะ โอเค อันนี้เป็นเวทของอัศวินเวทมนต์นะครับ ถ้ามีอัศวินเวทมนต์บนสนามชาร์จ2 gauge heal 2 life นะครับนะ เมื่อเริ่ม attack phase เราถ้าการ์ดนี้อยู่ใน drop zone สามารถทิ้งมือ1ใบ ถ้าทิ้งหยิบมันขึ้นมือได้ ว้าว ไม่ธรรมดา Revolution of Red นะครับจำนวน gauge ที่ใช้ในคอร์สจะลดลง 1 ตามจำนวนคุณลักษณะไฟที่แตกต่างกันใน drop zone ของเรา จ่าย5 gauge นะครับ แล้วก็ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบนั่นเอง โอเคอยู่นะ อ่าฮะ ปีกแห่งการปฏิวัตินะครับ โอ้ art หล่อเท่อีกแล้ว เฮ้ย ต้องเล่นแล้วไหมเนี่ยสายเนี้ย art โคตรเท่เลย Deep Blessing Singularity นะครับ เขาบอกจ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตี ถ้ามีอัศวินเวทมนต์บนสนามเราจะจบ turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งลด 3,000 นะครับ เป็นโล่แล้วก็ลดพลังเขา โอ้กีตาร์ Magic Guitar นะคินาริ item โอ้ วันหยุดของซูบารุ นี่ art น่ารัก ถ้ามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องซ้ายของเราฮิว3ถ้ามีในช่องขวาชาร์จ3โอ้โห สุดยอดโหดไปไหน โอ้ใบนี้ใช้งานนะ Astalition นะครับ บอกว่ายกเลิกการโจมตีและชาร์จ gauge ตามจำนวนทรงกลมฟ้าในสนามนั่นเอง โอเค เวทของ Dark Metal นะครับนะใบนี้น่าจะใช้เหมือนกันชาร์จ3จากนั้นถ้าเรามีช่องควบคุมนะครับนะทำลายเวทหรือไอเทมคู่แข่งได้นั่นเอง โอเค อันนี้ตัวจริงละกากาเวทตัวจริงละกาเกทัวเบลดเมดนะครับนะสุดยอดมากเทคเขาก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะตีเสร็จปุ๊บนะครับนะถ้ามีการที่มีเทค G อยู่ใน soul นะครับนะสามารถเก็บเวทที่ไม่ซ้ำกัน6ใบไปใต้กองแล้วก็ยิง5แต้มได้ ยิงกันดื้อๆ5แต้มนะครับแล้วก็ไป Impact ซ้ำอีกทีหนึ่งตายพอดี <laughs> God Magic นะครับ Fresh Side นะฮะโอเค God Magic Next Sen นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเวทมนต์ของกาก้าเนาะก็จะเป็น art กาก้าเหมือนเขาไล่เวทอะไรประมาณนี้นะฮะเท่นะเป็นแบบจอมเวทอะไรประมาณนี้กาบรูม โอเค แล้วก็เป็น Impact ครับนะฮะ art สวยงามนะฮะสีนี่ colorful มากชินกาเกนทัวร์ Punisher นะครับของ Magic World แล้วก็เป็นคลอสใหม่นะครับใบนี้นี่ก็เก่งนะฮะโหเทคยาวเหลือเกิน อ่ะ โอเคนะครับนะ โอเค แล้วก็จะเป็นซาทาริออนนะครับนะตัวของคอสนะครับโอ้ธนูใหม่นะครับนะสอนทำนายสวรรค์เขาอนาซุสนะครับบอกว่าจ่าย1 gauge ตีข้ามหัวช่องกลางได้นะครับถ้ามีมังกรสกลฟ้าบนสนามการนี้ไม่ถูกทำลายเมื่อการนี้โจมตีถ้ามีซ้ายหรือขวาจะได้ double นะครับก็โอเคนะเอาไว้กันบึ้มได้ อ่ะฮะจดหมายเวียนเทียนศาสตร์ทำนายเปลี่ยนรูปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น V Equation นะครับนะจ่าย2 gauge เจ็บ1 life นะครับ stand มังกรทรงกลมฟ้าทุกใบนะถ้า stand 3ใบหรือมากกว่าได้จั่ว1คืนนั่นเองโอเคตามนี้เลยนะครับสำหรับการ์ดชุด SBT03 นะครับทั้งขีด1และขีด2นั่นเองตามนี้เลยนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของเสริมนั่นแหละมาเสริมให้ world ต่างๆนะครับนะแล้วก็สายใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาก็จะเป็น Enchant นะครับนะสำหรับใครที่อยากเล่น Enchant ก็ซื้อ01ซะนะครับนะ Enchant ก็เก่งนะครับแล้วก็Magic นะครับนะก็ซื้อ02นั่นเองนะฮะรู้สึกว่าเปิด4น่าจะเล่นได้เลยนะครับนะแต่ว่าอาจจะต้องไปหาของมาเพิ่มอีกนิดนึงอย่างเช่น Enchant อาจจะต้องไปหาพวกใบจั่วอะไรเงี้ยตำนานราชันมังกรอะไรเงี้ยที่เขาใช้กันนะครับนะโอเคเรามาดูการ์ดสุ่มกันดีกว่านะฮะอันนี้คือสุ่มจากชุด01นะครับการ์ดที่สุ่มได้ก็คือชึบ กาเกนทัวร์ดากอน Gatling Mode นะครับแต่ว่ามันก็ดูเหลืองนะครับมันดูไม่ทองเนาะจริงๆจริงๆถ้าสมมุติว่าไทย Buddyfight ฟังอยู่นะฮะก็ถ้าทำให้มันเป็นสีทองได้ก็จะเท่มากเลยนะครับ <laughs> อันนี้มันเหลืองอ่ะมันดูไม่พรีเมียมเลยนะครับโอเคแต่ก็โอเคอยู่นะแล้วก็สุ่มของชุดที่2ก็คือหุ้ยเท่มังกรเจิดจ้าทำนายสวรรค์คอสฟาเนสแอสโทโลเกียนะครับโอ้โหขอบทองเป็นไงหล่อเท่มากนี่แต่ถ้าขอบเป็นสีทองก็จะดีกว่านี้อันนี้ขอบเหลือง <laughs> โอ้โหแต่เทคแบบยาวจัดอ่ะเทคเขาบอกว่าจ่าย2 gauge นะครับนะเอา top เข้า soul จากนั้นมี Galaxy F ครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในช่องกลางของเราความสามารถทั้งหมดนี้จะทำงานถ้าทรงกลมฟ้าไซส์1อยู่ในช่องซ้ายนะครับนะการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ power ลบ 5,000 ถ้าไซส์1อยู่ในช่องขวานะครับการ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ pen แล้วก็บวก power 5,000 ถ้าเราสวมใส่ไอเทมที่เป็นมังกรทรงกลมฟ้าอยู่การ์ดทุกใบบนสนามไม่ถูก rest นะครับด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและ defense บวก 3,000 มี double attack soulguard นั่นเองนะก็ skill นี่แบบว่า ขยับได้เยอะมากนะครับนะมอนอยู่ช่องซ้ายก็ได้ช่องขวาก็ดีนะครับใส่ item ได้ก็ได้ skill เพิ่มนะก็ถือว่าเป็นคลอสอีกร่างหนึ่งที่เก่งเหมือนกันการ์ดสุ่มมีทั้งหมด2ใบเพราะเราเปิดแค่2บล็อกเนาะก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับการ์ดสุ่มด้วยแล้วก็ตัวการ์ดด้วยนะก็ก่อนจะจบกันไปก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะทางคิดแอนคิดนะครับที่ส่งการ์ดมาให้เรารีวิวกันวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみても、もう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失った。